รัฐบาลไทยก็ปล่อยไปเลยนะครับเนาะ518ไปตามไว้เลยเผื่อมันไปออกงวดหน้านะครับอย่างที่บอกครับเลิกได้ขอให้เลิกนั่นแหละเบาได้ก็ขอให้เบานะครับเนาะเลิกว่าได้เบาว่าได้ก็ขอให้ถึง12ล้านซะเด้อพี่น้องนะครับเนาะตอนแรกอาจารย์ตั้งใจว่าจะหาค่าน้ำมันให้พี่น้องกลับบ้านสงกรานต์สุดท้ายเราต้องเป็นคนไปขอเงินแม่นะครับไม่ได้เอาเงินไปฝากแม่นะตอนนี้แม่ ไม่มีเงินเนื้อสงกรานต์ อ้าวเงินเดือนมึงไปใส่เหมิด ไปซื้อเลขน้ำอาจารย์นอนเหมือนแล้วเห็นไหม ไม่เป็นไรเราค่ากลับก็ได้อาจจะเหมือนปีก่อนปีก่อนเราก็ถูก3ตัว16เมษายนเอาค่าน้ำมันกลับบ้านนะปีก่อน เหมือนปีก่อนอ่ะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ให้ไปเลยไม่ต้องขึ้นอย่างไรหรอกครับมันถือมันมาถือคิดจะเน็ตก็มาถือเนี่ยเช่นเนี่ย รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีหนึ่ง นะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้น สนับสนุนลอตเตอรี่นะครับถูกกฎหมายไม่รู้เลยว่าออกตัวไหน16 12 26แล้วก็14ฟังอีกครั้ง16 12 26แล้วก็14นะครับ3ตัวมี261แล้วก็164 261แล้วก็164ตัวกันคือ518ตัวกันคือ518เผื่อมันย้อนสอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะอย่างที่บอกครับเลิกได้ก็ขอให้เลิก เบาได้ก็ขอให้เบานะครับพระอาจารย์ลินท่านพูดนะ ถ้าเลิกว่าได้เบาว่าได้ก็ขอให้ถึง12ล้านนะครับกรีดแขนออกนี่หวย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 นะครับไม่ใช่เลือดบวกนะมีแต่หวยนะก็ขอให้โชคดีผมว่าเหตุการณ์นี้มันคล้ายกับปีก่อนเลย ซึ่งเราก็อกหักกันในอกหักในวันสงกรานต์ก็ว่านี่แหละ เลยมาเป็นเพลง เฟรม
เรียม
โปรเจโต้ไปเนาะ อ่ะก็เดี๋ยว16เมษาก็เรียนเชิญทุกคนนะครับสำหรับวันที่10จนถึง18มีงานวันสงน้ำปู่ส่วน16เมษายนนี้เป็นงานวันไหลนะครับพบกับเอนุชาและฟ้าปิ้นในวันที่16เมษายนเริ่มเวลาบ่าย 3จนถึง3ทุ่มนะครับมาสรงน้ำปู่สรงน้ำอาจารย์ได้เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเราเริ่มจัดสถานที่แล้วแล้วก็ จะสรงน้ำปู่กันเลยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มวางของวางอย่างสรงน้ำในตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปทีหลังนะพี่น้องก็สู้ต่อไปนะครับเลขก็มีเข้ามีหลุด ถ้าผมรู้ว่าออกตัวไหนพี่ออแกขี่โรลส์รอยแล้วครับ
พบกับอ๋อเอวอ่อนใน
ก็ อาจารย์กลับมาแล้วจริงๆค่ะนี่คืออาจารย์คนจริงค่ะหวยออกให้เลยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะพี่อ๋อนี่คือผมออกปั๊บให้เลยไม่ต้องไปคิดเยอะ
ใช่ครับนี่แหละ
สไตล์ผมคือเมื่อกี้ผมไป
ลายนี้
แคร์คำพูดคนเกินไปเนาะก็ไม่เป็นไรใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับเพราะว่าแต่ว่าถ้าไม่ชอบแล้วยังอยู่ก่อนอื่นต้องขอบคุณ นะครับเพราะว่าอย่างน้อย ได้ยอดวิวเราได้ตังค์นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนนะครับเนาะคำด่าถ้าเราไม่รับมันสะท้อนกับคนที่มาด่าคนอื่นนี่ชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขหรอกเชื่อผมเหมือนพี่มีความสุขผมไม่เห็นพี่ไปด่าใครเลย ชีวิตเราครับ ซื้อเลขครับบ่ถือกะ มันบอกว่าไม่ถูกไปหากันไปกินหญ้ามีแต่คนโง่ครับไปกินนะครับเราไม่ใช่ควายนะฮะเราก็จะกินเนื้อย่างครับมาแรงครับบ่ถือก็กินได้เหลือเงินอยู่เนาะ เอาขอให้โชคดีผมว่า สงกรานต์นี้ อาจจะเหมือนปีก่อนครับปีก่อนผมถึง3 ล้านหมด
เอา
ปีนี้ผมก็เสี่ยวอีกครับถามมาเหมือนหลายบ่มึงหนาล้นเหมือนหลายขึ้นกันโทษทวงไว้ดอกงามถึงวันเมื่อกี้ขั้นโอนอยู่อ่ะขอให้โชคดีครับพี่น้อง เม็ดเดียว6116เฮ้ย เอา ว่าเจอกับตัวไพ่ตัวมันแล้ววันนี้ ว่าทักไปหาอะไรก็คือปลอมนะครับแล้ววันนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดในคลิปก็เราจะ พูดตัวชอบให้พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเขาถามมานะครับอันนี้บ่เกี่ยวคนไทยด้วยให้พี่น้องสปป.ลาวเชื่อว่าหลายคนก็จะไม่ต่างจากผมนะครับ190งวดก่อนถ้ามันออกเราก็คงได้กัน มันมาออกงวดนี้ก็ เราก็ไม่ได้ไปซื้อกันส่วน3ตัวออก418 481ของเรามัน518แล้วยิ่งไปตรงกับเลขฝาโลงพี่เมฆวินัยไกรบุตรอีกโหยิ่งเสียดายนอนไม่หลับเหตุการณ์นี้มันคล้ายปีก่อนเลยปีก่อนผมให้906วันนี้แหละมันออก907แล้ว16เมษายนผมเลยให้906ออก906อีกมันก็เลยออก906เลย นะครับก็งวดนี้อย่างที่บอก518มันแต้มเดียวงวดหน้าตาม518ไว้ด้วยผมพูดไว้ก่อนนะ518ตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะงวดหน้านะ 518 ตามไว้ด้วย
ตัวเดิมกดตัวเดิมออกเนาะย้อนรอยย้อนรอย
เผื่อมันย้อนรอยนะครับเนาะ แล้วก็8ตอนเราให้ไม่ยอมมา ตอนเราถามหานี่8อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวมาเอามาเอาอยู่แบบที่นี่มันเป็นอย่างสี่แหละพี่น้องแล้วก็บางคนก็อาจจะถูกไปตัดเล่นนะครับเพราะว่า ส่วนมากก็ไม่ถูกกันหรอกนะครับเนาะ นะใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอย่า
โอ้เลขนายกลุง
เนี่ยเห็นไหม
โคราชโอ้8 ปี เลขนายกลุงโคราช
เนี่ยเข้ามาด่าว่างมงายนี่ มมักมึงก็อย่าเบิ่งตัวน้องคือปึก <laughs> ให้บอกคักหลาย นะครับ
ก็บล็อกไป
ปัญญาอ่อนนะครับเนาะ แน่จริงเอาช่องจริงครับไปเอารูปปลอมทำไมกระจอกอ่ะจริงๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้แนวทางไม่เป็นไรเราค่ากลับก็ได้
ยังมีฮายังมีฮา
อาจจะเหมือนปีก่อนปีก่อนเราก็ถูก3ตัว16เมษายนเอาค่าน้ำมันกลับบ้านนะปีก่อน
เอานะครับ
เหมือนปีก่อนอ่ะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ให้ไปเลยไม่ต้องคิดอย่างไรหรอกครับมันถือมาถือมันมาถือคิดจะเล็บกับมาถือเนี่ย
ครับเอาย้ำเลย
เช่นเนี่ย รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีหนึ่ง นะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้น สนับสนุนลอตเตอรี่นะครับถูกกฎหมายไม่รู้เลยว่าออกตัวไหน16 12 26แล้วก็14ฟังอีกครั้ง16 12 26แล้วก็14นะครับ3ตัวมี261แล้วก็164 261แล้วก็164ตัวกันคือ518ตัวกันคือ518เผื่อมันย้อนสอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะอย่างที่บอกครับเลิกได้ก็ขอให้เลิก เบาได้ก็ขอให้เบานะครับพระอาจารย์ลินท่านพูดนะ ถ้าเลิกว่าได้เบาว่าได้ก็ขอให้ถึงที่2 ล้านนะครับกรีดแขนออกนี่หวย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 นะครับไม่ใช่เลือดบวกนะมีแต่หวยนะ ก็ขอให้โชคดีผมว่าเหตุการณ์นี้มันคล้ายกับปีก่อนเลย ซึ่งเราก็อกหักกันในอกหักในวันสงกรานต์ก็ว่านี่แหละ เลยมาเป็นเพลง
โปเตโต้
เฟรม
เฟรม
โปเตโต้อะไรเนาะ อ่ะก็เดี๋ยว16 เมษายนก็เรียนเชิญทุกคนนะครับสำหรับวันที่10จนถึง18มีงานวันสงน้ำปู่ส่วน16 เมษายนนี้เป็นงานวันไหลนะครับพบกับเอนุชาดาวฟ้าปิ้นในวันที่16 เมษายนเริ่มเวลาบ่าย 3จนถึง3 ทุ่มนะครับมาสรงน้ำปู่สรงน้ำอาจารย์ได้เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเราเริ่มจัดสถานที่แล้วแล้วก็
มาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกลาวกันหน่อยนะครับ
จะสรงน้ำปู่กันเลยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มวางของวางอย่างสรงน้ำได้ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปทีหลังนะพี่น้องก็สู้ต่อไปนะครับเลขก็มีเข้ามีหลุด
เริ่มเล่นน้ำนะครับสงกรานต์
ถ้าผมรู้ว่าออกตัวไหนพี่ออแกขี่โรลส์รอยแล้วครับ
ครับ พบกับอ๋อเอวอ่อนใน
ก็ อาจารย์กลับมาแล้วจริงๆค่ะนี่คืออาจารย์คนจริงค่ะหวยออกให้เลยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะพี่อ๋อนี่คือผมออกปั๊บให้เลยไม่ต้องไปคิดเยอะ
คอนเสิร์ตนี้ ครับ ใช่ครับยังไงแหละ
สไตล์ผมคือเมื่อกี้ผม
ตายเลยครับ
ลาวกันหน่อยนะครับลาวกันหน่อยครับรีบมาสักรอครับลาวกันหน่อย
ไป แคร์คำพูดคนเกินไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรใครชอบก็ดู
หยิบดูครับหยิบดูแล้วก็
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับเพราะว่าแต่ว่า
เอา
ใครมีกำไรแล้วก็เอาไป
ถ้าไม่ชอบแล้วยังดูอยู่ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
ต่อ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อย
ใครยังไม่มีกำไรก็แก้มือครับ
ได้ยอดวิว
ได้ยอดวิวเราได้ตังค์
ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนนะครับเนาะ
ลาวรูด 6 6 2 6 4
คำด่าถ้าเราไม่รับมันสะท้อนกับคนที่มาด่าคนอื่นนี่ชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขหรอกเชื่อผม
2 4 6 6 6 2 4
เหมือนพี่มีความสุขผมไม่เห็นพี่ไปด่าใครเลย
ครับ
แล้วก็6 2 6ส่วน
ชีวิตเราครับ ซื้อเลขครับว่าถือกะ มันบอกว่าไม่
สู้ต่อ
น้อยแป๊บนะครับ
ถูกไปหากันไปกินหญ้ามีแต่คนโง่เขาไปกินนะครับเราไม่ใช่ควายนะฮะ
8 9 8 0 9 0 8 6
เราก็จะกินเนื้อย่างครับมาแรงครับว่าถือกะกินได้เหลือเงินอยู่เนาะ
8 9 0แล้วก็ 8 9 6 5
เอา ไว้โชคดีผมว่า สงกรานต์นี้ อาจจะเหมือนปีก่อนครับปีก่อนผมถึง3 ล้านหมด
ย้ำอีกที ย้ำอีกทีนะครับ
เอา
นี่ลาวน้อยวันนี้นะครับ
ปีนี้ผมก็เสี่ยวอีกครับถ้ามาเหมือนหลายบ่มึงหนาแล้ว
ลาวน้อยวันนี้แคป 1 2
เหมือนหลายคือกันโท ษทวงไว้ดอกงามถืองวดเมื่อกี้ขั้นโอนไหนอยู่อ่ะขอให้โชคดีครับพี่น้อง
โอเค
ครับ
เม็ดเดียว6116